นี่แหละคำของคุณหนูผู้กอง
ก็แค่เผลอฟลุก จะได้ปิดคดีเนียนๆหน่อย
ผมอุตส่าห์แจ้งพิกัดของสุเมธให้ทั้งที
สุเมธหนีไปได้
ฉุกละหุกแบบนั้นมันไม่น่าจะไหวตัวทัน
ผมได้กลิ่นไม่ดีมาจากในสำนักงาน เป็นมือที่มองไม่เห็น น่าจะเป็นข้างเดียวกันกับที่สั่งพักงานผม
จะถอยก็ได้นะ
ถ้าแค่นี้ผมถอย ผมเลิกเป็นตำรวจไปดีกว่า ถูกพักงานก็ดีเหมือนกัน บางที ผมอาจจะคล่องตัวกว่าอยู่ในหน้าที่ก็ได้ แล้วคุณอ่ะ
สาเหตุทั้งหมดมันน่าจะมาจากการที่พ่อผมตรวจพบการทุจริตในวงราชการ
แล้วมีเคสไหนน่าสงสัยบ้าง
ถึงขนาดฆ่าข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ได้ มีไม่มากหรอก
ผมจะสืบหา ถ้ามีตอมาขวาง ผมจะถอนรากถอนโคน
ถ้าเรามีเป้าหมายเดียวกันในการกำจัดคนชั่ว เราก็เป็นเพื่อนกันได้
ไม่คิดเลยว่า ชาตินี้จะได้ทำงานร่วมกับโจร
แรกๆอาจจะไม่ชิน แต่ถ้ามีครั้งแรกแล้วเนี่ยเชื่อผมเถอะ ผู้กองจะชอบนะ
เพราะคนคนนี้ไม่ได้ถูกสร้างมาให้ยอมแพ้ ยินดี
ก็แค่ชั่วคราว
ต่อให้สุดฟ้าหรือว่า
ถ้าคุณทำอะไรนอกกฎหมายอีกแล้วก็ ผมจับคุณแน่
ไม่มีอีกแล้วใครจะอยู่ ฉันไกลสักหมื่นพันไมล์ด้วยศรัทธาในใจจะไปถึงสวรรค์
บัคกะบูอินเตอร์